สวัสดีครับผม Coach Champ นะครับและวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วในรายการ Weapon Talk นะครับของ Channel ของเรา Coach Champ and Kru Siri นะฮะและในวันนี้เราจะพูดถึง topic เกี่ยวกับเรื่อง ง้าวกวนอู หนักเกือบ100กิโลจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นอาวุธชิ้นนี้นะครับจนชินตามากๆนะครับยิ่งโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับที่คนไทยมีเชื้อสายจีนนะครับจะรู้จักอาวุธชนิดนี้แน่นอน ใครไม่รู้จักอาวุธชนิดนี้ถือว่าเห่ยมากนะครับเพราะว่าอาวุธชนิดนี้คืออาวุธง้าวของกวนอูนั่นเองนะครับหรือเทพกวนอูนั่นเองครับอาวุธชนิดนี้นะครับเรียกว่ากวนเตานะครับหรือว่าควันเตานะครับก็คือว่าเตาแปลว่ามีดนะครับกวนก็คือ Guanyu หรือว่า Emperor กวนอูนั่นเองนะครับเทพกวนอูนะครับในสมัยก่อนเราเชื่อว่าเขาใช้ง้าวนะครับประเภทนี้นะครับอันนี้เป็นลักษณะพิเศษที่เรียกว่าง้าวมังกรเขียวนะครับง้าวมังกรเขียวก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเป็น ใบโค้งนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น เคียวคล้ายๆเคียวเกี่ยวอย่างนี้นะครับมีไว้สำหรับการฟันนะฮะฟันแล้วก็เกี่ยวอาวุธนะครับแล้วก็ ฟันกระแทกเกี่ยวอาวุธแล้วก็แทงหรือว่าฟันต่อก็ได้นะครับ อาวุธชนิดนี้จริงๆแล้วใน อาวุธของมวยจีนถือว่าเป็นราชาแห่งอาวุธมวยจีนนะครับเพราะว่าเป็นอาวุธที่ใหญ่และหนักและสง่างามที่สุดนะฮะ อาวุธชนิดนี้นะครับ ในประวัติศาสตร์นะครับของสามก๊กนะครับที่ได้มีบันทึกไว้หรือว่าตามนิยายปรัมปราเนี่ยเขาบอกว่ากวนอูเนี่ย สูงถึง 2 หรือ 3 เมตรนะฮะบางประวัติบอกว่า 3 เมตร บางประวัติหรือ 2 เมตรนะครับ ใช้ง้าวที่หนักเกือบ 100 กิโลนะครับหรือว่า 42 ชั่ง อันนี้เราจะมาพูดถึง topic นี้นะครับเพราะว่า เราจะมาคิดถึงความเป็นจริง เมื่อกวนอูสูง 3 เมตรนะครับแล้วก็มี ง้าวที่หนักร่วม100 กิโลนะครับเขาบอกว่าเป็นคนเดียวที่สามารถ เหวี่ยงง้าวได้แบบเบามากนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับก่อนอื่นแนะนำก่อนน้องรายาสวัสดีค่ะสวัสดีกล้องกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังคะ ตามประวัติศาสตร์หรือว่านิยายปรัมปราได้บอกไว้ว่ากวนอูเนี่ยมีตัวลำตัวขนาดใหญ่นะครับ2 เมตรถึง 3 เมตรนะครับแล้วก็ถือง้าวที่ยาวและหนักนะครับถึง เกือบ100 กิโลนะฮะลองคิดสภาพดูว่าความเป็นจริงนะฮะกวนอูจะมีรูปร่างลักษณะแบบไหนนะฮะอันนี้พูดเลยนะครับแบบว่าไม่ได้เอาตามไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อปรัมปราหรือว่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะแต่ว่าจากสิ่งที่ผมกำลังถืออยู่นี้นะฮะง้าวกวนอูเล่มนี้นะฮะหนัก4 กิโลนะครับมันก็หนักมากแล้วนะอันนี้เอาพูดตรงๆเลยคือมันหนักมากนะครับ คือการเหวี่ยงนี่มันก็ยากมากนะครับเวลาที่เราจะศึกษาอะไรแล้วเนี่ยตามประวัติศาสตร์เราก็ต้องอิงความเป็นจริงด้วยนะไม่ใช่ว่าเราอ่านนิยายอ่านนิทานแล้วเราก็เชื่อนะครับถ้าเราไปดูพิพิธภัณฑ์หรือว่า museum สมัยโบราณอาวุธของจีนแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าอาวุธของเขาเนี่ยค่อนข้างมีขนาดที่เล็กมากใช่ไหม เล็กมากเลยใช่ไหมเล็กเหมือนตัวหนูเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจีนสมัยโบราณเนี่ย เขาก็มีรูปร่างที่ค่อนข้างเล็กมากนะครับถ้าดูชุดเกราะของเขาดูอาวุธของเขานี่ก็จะรู้เลยว่าเขาค่อนข้างตัวเล็กมากจริงๆนะครับการที่จะมีคนที่มีลักษณะ unique หรือว่ามีคนลักษณะพิเศษตัวสูงใหญ่ถึง2 เมตรหรือ 3 เมตรขึ้นมาแล้วลองคิดสภาพดูว่า Guanyu ต้องใช้ม้าในการรบใช่ไหมฮะแล้วถือง้าวเนี่ย100 ชั่งม้าตัวไหนมันจะรับได้ เอาตรงๆเลยม้าตัวไหนมันจะรับได้นะฮะคือถึงจะเป็นม้ารบก็เถอะตามเถอะม้านะเว้ยไม่ใช่รถถังคิดภาพออกไหมสำหรับตัวผมนะผมเชื่อนะฮะมันมี record สมัยใหม่บอกว่าอ้าวง้าวกวนอูเนี่ยไม่ได้หนัก 98 กิโลอย่างที่ว่ากันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วหนัก14 กิโล14 กิโลมันก็ยังหนักอยู่นะครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า14 กิโลคืออะไรเอาง่ายๆเนี่ยผมกำลังถืออยู่4 กิโล เมื่อกี้เหวี่ยงเนี่ย หนักนะฮะไม่ใช่หนักอย่างเดียวเหนื่อยด้วยนะครับผมเชื่อว่าคนสมัยก่อนเนี่ยมีการรบพุ่งกันเนี่ยเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วผมเชื่อว่าเขาแข็งแรงอยู่แล้วครับแต่การที่จะถืออาวุธหนักขนาดนี้เหวี่ยงไปมาตลอดทั้งวันเนี่ยผมว่ามัน มีความเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ใช่ว่าลบหลู่หรืออะไรนะต้องพูดไว้เลยอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่านะฮะง้าวกวนอูสมัยก่อนเนี่ย ไม่น่าจะมีน้ำหนักเท่ากับเกือบ100กิโลอย่างที่ว่ากันนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับพี่จีนของเรานะฮะ เวลาที่เขาเขียนนิยายขณะที่เราดูภาพยนตร์กำลังภายในเนี่ยเขาอ่ะยังสร้างมีการเหาะเหินเดินอากาศนะครับพอฟันดาบไปแล้วโอ้โหมีการระเบิดตุ้ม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 นะฮะถ้าเป็นสมัยถ้ามันมีอยู่จริงนะฮะไม่ต้องสร้างนิวเคลียร์นะฮะคนคนเดียวก็สามารถฆ่าได้ทั้งกองทัพเลยถูกต้องไหมอ่ะเพราะฉะนั้นผมมองว่าการเขียนนิยายทำนองนี้สมัยก่อนเขาไม่ได้มีทีวีนะหรือว่าไม่ได้มีอนิเมะไม่ได้มีซีรีส์นะครับเขาต้องการให้พลังให้เห็นพลังของคนจีนนะให้ดูว่าประเทศเขาเนี่ยแข็งแรงมากคนของประเทศเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับแล้วก็น่ายกย่องมากนะครับมีประโยชน์เป็นฮีโร่ใช่ไหมคะ ฮะใช่ไหมคะเป็นฮีโร่รู้จักไหมฮีโร่อ่ะฮีโร่รู้จักไหม ไม่ต้องพูดถึงพี่จีนหรอกทุกประเทศแม้กระทั่งประเทศไทยเราเองก็เหมือนกันนะฮะนิยายปรัมปราของประเทศไทยเองนะฮะก็มีการเขียนเกินจริงเหมือนกันนะฮะอย่างที่เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุกประเทศก็มีการเขียนเกินจริงเหมือนกันผมไม่ได้ฟันธงว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าเวลาที่เราจะศึกษาอาวุธในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยเราจะต้องรู้จริงนะฮะก็ต้องคิดถึงว่ามันอะไรจริงแล้วก็อะไรเป็นเรื่องงมงายด้วยนะฮะพูดไปถึงประวัติศาสตร์สมัยก่อนแล้วเนี่ยราชวงศ์ฮั่น สมัยสามก๊กเนี่ยราชวงศ์ฮั่นนะครับ เขายังไม่มีอาวุธที่เรียกว่าอาวุธง้าวนะจริงๆแล้วยังเป็นอาวุธที่เป็นเจี้ยนหรือว่าเป็นกระบี่อยู่มันมีประวัติที่บอกว่ากวนอูเนี่ยใช้อาวุธขี่ม้าออกไปสู้นะครับแล้วก็แทงศัตรูตายนะครับผมว่า ง้าว แบบนี้มันใช้แทงได้แหละแต่ว่าดูลักษณะของง้าวมันแทงเข้าไปเนี่ยผมว่ามันไม่สามารถที่จะผ่านทะลุชุดเกราะได้นะ คนทั่วไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนโอเครบพุ่งกันเนี่ยอาวุธยาวถือว่าเป็นอาวุธหลักถูกต้องไหมฮะแต่เขาก็ใส่ชุดเกราะเพราะว่าเขาก็กลัวตายกันเหมือนกันถูกต้องไหมการเข้าระยะประชิดขนาดนั้นเนี่ยถือว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายมากๆนะครับการใช้ง้าวรูปแบบนี้แทงเข้าไปทะลุชุดเกราะมันไม่ใช่ในหนัง มันแทงไม่เข้านะแต่ถ้าผมบอกเลยว่าถ้าเป็นหอกนะครับเป็นอาวุธแบบเจี้ยนที่เป็นกระบี่แล้วก็มีด้ามยาวผมเชื่อ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแทงเข้าไปในซอกเกราะหรือว่ารู้มุมในการแทงเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นง้าวของกวนอูเนี่ยครับเริ่มมีแรงบันดาลใจมาจาก Chinese Opera นะครับหรือว่า งิ้วของประเทศจีนนะครับที่กล่าวถึงสามก๊กนะครับแล้วก็มีการใช้ง้าวให้ที่เรียกว่า ง้าวมังกรเขียวนะครับของกวนอูเพื่อให้ท่านมี อำนาจดูมีอำนาจแล้วก็มีลักษณะสง่าผ่าเผยมากขึ้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามัน ไม่ได้เป็นจริงซะทีเดียวเนาะเอาความรู้สึกส่วนตัวนะครับที่ไม่ใช่อ้างอิงประวัติศาสตร์หรืออ้างอิงเทพนิยายนะครับ ผมชอบอาวุธส่วนตัวผมชอบอาวุธชิ้นนี้นะทำไมเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับเป็นอาวุธที่ส่วนตัวของผมเอาไว้ฝึกพละกำลังร่างกายนะครับแล้วก็ในอาวุธในกังฟูจีนเนี่ยอยากจับเหรอลูกอ่ะจับซะห้ามจับใบโอเคจับที่ด้าม อย่างนั้นแหละเก่งมากลูกชอบใช่ไหมคะเดี๋ยวโตแล้วป๊าป๊าจะสอนการฝึกกังฟูหรือมวยจีนนะฮะก็จะใช้อาวุธที่เรียกว่าควันเตาหรือว่าเป็นดาบของกวนอูเนี่ยในการฝึกพละกำลังร่างกายให้แข็งแรงจะเห็นว่ามีคนจีนนะครับที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วก็ยังแกว่งอาวุธชิ้นนี้ที่ใหญ่มากนะครับแล้วดูคนจีนเขาแข็งแรงมากขนาดไหนนะครับเพราะว่าเขา ออกกำลังกายทุกวันนะครับแล้วก็ใช้อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่ฝึกฝนร่างกายนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นอาวุธที่เท่มากน่าสนใจมากแล้วก็ช่วยฝึกฝนพละกำลังร่างกายให้แข็งแรงได้นะครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ท้าทายสำหรับตัวผมเหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนผมเคยเรียนมวยจีนก็ไม่เคยจับอาวุธชนิดนี้นะครับเพิ่งได้มามีโอกาสจับอาวุธชนิดนี้เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณที่เราได้เรียน อาวุธศาสตร์พลองจีนเนาะมันทำให้เรานะครับสามารถ adapt หรือว่าปรับเปลี่ยนทักษะของตัวเองเข้ากับอาวุธต่างๆได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง Coach Champ และ Kru Siri ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไหนขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะไรอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังคะโอ้ ขอบคุณค่ะ
That's so cute.
เก่งมาก